ก็อยู่กับผมจ้ำครับ แล้วก็ของเล่น Spinosaurus นะครับ น่าจะซื้อตอนปี น่าจะสักปีที่แล้วอะครับ ก็เป็นของเล่นยางนะครับ ก็ขยับได้ แต่ก็ระวังหักนะ และข้อต่อกวนใจที่สำคัญนะห้ามโดนน้ำครับ เพราะว่ามันเนี้ยมันใช้ไฟฟ้ามันร้องได้ด้วย
เพราะ ให้น้องดูให้น้องดูตรงท้อง
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยครับ ซึ่งถ้าเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันคำราม3รอบเลยถึงจะหยุด ประมาณนี้นะครับ ส่วนหาง เอาจริงๆนะครับ Spinosaurus น่ะจะไม่มีเกล็ดจระเข้ ที่สำคัญคือมันมีครีบที่หางด้วย ซึ่งตอนนี้สงสัยทาง ทีมผู้ผลิตคงไม่ได้ดูเรื่องนี้แต่ก็ไม่เป็นไรล่ะครับ เอาว่าดูเพื่อความสวยงามนะ ก็แค่ของเล่นอย่าไปซีเรียส เอาจริงๆก็ ถ้าทำมันถูกกว่านี้มันจะเสริมพัฒนาการนะ แต่ยังไงก็เถอะมันก็ดีอยู่แหละครับ
ให้น้องให้น้องสำหรับ
น้องมันก็น่ารักดีนะครับแง่ แง่
กดเสียงกดเสียงให้ดูกดเสียงให้ดู
จึ๊บจึ๊บ อ่ะครับท่านผมจะกดเสียงรอบนะครับ ไปเจ็บไมค์มาลูก น่ารักจริงๆ ไม่แต่ดวงตามันแปลกๆนะ ครับแล้วทำไมแขนมันสั้นอย่างนั้นนะแขนต้องยาวกว่านี้นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ สั้นแบบเนี้ยก็น่ารักอยู่ เหมือนเด็กทารกเลยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว แล้วก็สามเล็บอันนี้ถูกต้องตามแบบฉบับแล้วนะครับ แล้วส่วนขานี่ก็ปกติแล้วส่วนหน้าท้อง แล้วตรงนี้ก็มีหนังเหี่ยวเหี่ยว ไม่เหี่ยวดิคือ คล้ายๆกับตัวเงินตัวทองบ้านเราอะครับ ก็ประมาณนั่นแหละ มีใต้คอเป็นหนัง พังผืดอะครับ และส่วนหัวนี่ก็ถูกต้องนะครับ ก็แบบจระเข้ครับ จระเข้ครับ ก็ ถือว่าเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่เหมาะกับเด็กเอามาเล่นนะครับ ราคาที่ซื้อมาก็เท่าไหร่อะแม่100 100ครับ
เฮ้ยเกินน่าจะเกือบ200นะจำอ่ะ
เกือบ 200ครับ ในเซเว่นนะครับ พอดีผมไปเจอมาแล้วมันมี2ตัวผมเลยเลือกตัวโปรดผมตัวนี้มา ครับ ก็ถ้าใคร โอเค เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชาไปโนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ลูก ครับงั้นก็สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อคลิปใหม่ๆของเราและเพื่อกำลังใจนะครับ ไม่เอาซับดีกว่า ทุกคนก็อย่าลืมดูคลิปผมเยอะๆครับ ดูคลิปผมจนจบอะครับ เพราะผมต้องการยอดวิวครับ ถ้างั้นก็สวัสดีครับถ้าเป็นกำลังใจนะครับจำไว้ให้ดีว่าอย่าลืมดูคลิปนี้จนจบนะครับ